นี่อะไรนะฮะ
ก็ก็คือเป็นเอ่อเหมือนเอ่อแร่หินดินทรายต่างๆที่
อยู่ในองค์พระธาตุ
อยู่ในองค์พระธาตุ
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่ะครูเก่งสวัสดีครับ
ครับ
พี่แอดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เรามากันที่ วัดพระธาตุพนมนะครับ อยู่อยู่ตรงเนี้ยครับเยื้องๆนี่เองติดกันอยู่ประมาณแค่ร้อยเมตรเนาะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เป็นร้านพระของพี่ชายอีกท่านหนึ่งแล้วก็ อาจารย์ อาจารย์นี่โรงเรียนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับอยู่ตรงนี้
อยู่นี่เหรอ
อ่าใช่ถัดไปโรงเรียนจะมีสองฝั่งของผมอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ใกล้ใกล้แค่นี้เอง
ครับ
อ่ารั้วเดียวกันรั้ววัด
ครับ อาจารย์แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมสวัสดีครับ
ครูเก่ง
ก็ครูเก่งครับผมครูเก่งธาตุพนมอ่า
เป็นอาจารย์อยู่ที่อ่าโรงเรียนนี่เขาเรียกโรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนม
อ๋ออยู่ติดเลย
ครับ
ระดับปริญญาโท
ติด ระดับปริญญาโท ใครจะมาเรียนปริญญาโทก็มาที่นี่ได้นะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนประถม
ไม่ โรงเรียนประถมแต่ว่าครูอ่ะจบปริญญาโท
ล้อเล่น อ๋อ อาจารย์ อาจารย์เก่งปริญญาโทแต่มาเรียนมาสอนสอนปออะไรครับ
สอนปห้า
ปห้า
ครับ
อ๋อครับ และนี่อีกคนหนึ่งพี่ชายก็เป็นนี่ครับ
ประธานสมาคมของจังหวัดนครพนม
ประธานสมาคมของจังหวัดนครพนม สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชา จังหวัดนครพนมก็คือมีป๋าพยัคฆ์พันธ์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ป่าต้อย
ป๋าต้อยเมืองนนท์เป็นประธานชมรมอีก
อืม
ก็คือเหมือนเป็นประมุขกันเนาะเป็นเหมือนประมุขพอดีวันนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผมวิทยาสุเรนเนาะจะมาขอมวลสารทั้งอาจารย์ อาจารย์เก่งแล้วก็พี่แอดก็เรียกประธานแอดนะโอเคผมขอเรียกประธานแอดแล้วกัน
ใช่ครับ
พอดีที่อย่างที่บอกครับเราจะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่กลมนะครับ หลวงปู่กลมซึ่งท่านยังไม่เคยสร้างพระปิดตาใช่ไหมพี่แอด
ยังยังยัง
อ่ายังไม่เคยสร้างพระปิดตาก็เลยไปขออนุญาตท่านที่จะจัดสร้างเป็นแบบนี้นะครับครูเก่ง
อืม
จัมโบ้หนึ่งแบบหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จุมพีนะ
ครับผม
ทีเนี้ยถ้าเราจะสร้างพระผงที่นี่เนี่ย สิ่งสำคัญของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือพระธาตุพนม
มน มวลสารของพระธาตุ
ใช่ไหมครับ ก็ต้นตำรับพระธาตุพนมก็คืออันนี้เป็นพี่แอดนี่คือให้เช่าบูชาเนาะ
ใช่ครับใช่
ให้เช่าบูชาอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกตลาดเลยนะครับ
หน้าองค์หน้า
หน้า
วัดพระธาตุครับ
หน้าองค์พระธาตุใช่ไหมอันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค ก็คือตรงนี้ธรรมดาถ้าเกิดไม่มีไม่มีร้านค้าที่เขาจัดงานนี่จะเป็นตลาดนะครับ
ถนน อ่าเป็นถนน
เป็นถนนอ๋อเป็นถนน
ครับถนนธรรมดา
อ๋อครับ ก็ใครที่เนี่ยจะเข้ามาเช่าบูชาเกี่ยวกับพระก็ต้องมาที่นี่ด้วย
มานี่ใช่ครับ
ผมก็เลยจะต้องมาเอามวลสารที่นี่ครับ ตอนนี้ครูเก่งและพี่แอดเอาออกมาวางให้แล้ว อยากให้ทั้งสองท่านช่วยแนะนำให้ผมนิดนึงว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างนะ ผมจะได้ไปบอกถูกครับ
อันนี้ผงอิฐวัดพระธาตุครับ
อ่าผงอิฐพระธาตุ
ครับ
อันนี้เป็นอิฐตอนไหนยังไงครับ มีที่มาไหมครับ
ตอนองค์พระธาตุลงครับ
ผมอิดตอนพระธาตุลงปีหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
ปีหนึ่งแปดล้มด้วยเหรอครับ
ใช่
องค์พระธาตุองค์ใหญ่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
ยอดหักลงมาหรือล้มยังไง
ล้มทั้ง
ทั้งองค์พังทลาย
ทั้งองค์
เฮ้ยพังทลายลงมานะ
ทั้งองค์ ครับ
ใช่ครับ
เพราะ
ปีหนึ่งแปด
ใช่ครับ
เพราะว่าตามประวัติคือมันเป็นโครงสร้างเดิมตั้งแต่ปีพศแปด
อันนี้พศแปดเริ่มสร้าง
ใช่เริ่มสร้างครั้งแรก
เริ่มก่อร่างสร้าง
ครับปีพศแปดเพื่อเก็บพระอุรังคธาตุ
ใช่ครับ
ก็คือเอาจริงผมไม่รู้ที่มาเลยอันนี้พูดกันตรงๆนะองค์พระธาตุเนี่ยเขาก่อด้วยอิฐแดงหมดเลยเหรอฮะหรือยังไงครับมีโครงเหล็กด้วย
เป็นส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบเมื่อก่อนมันจะเป็นลักษณะเหมือนเอาอิฐมาซ้อนซ้อนกัน
อ๋อ นั่นคือคนสมัยก่อน
อ่าใช่ตั้งแต่ปีพศแปด
แล้วก็โปะด้วยดิน
ครับ
โปะด้วยดินไม่มีปูนผสมอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
ไม่มีไม่มี
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มี
อ๋อก็เลยล้มมา
แต่ อีกก้อนหนึ่งใหญ่ขนาดนี้
ซ้อนๆกันค่อยๆเรียง
ใช่ใช่
ใช่
ขึ้นเหมือนฐานเจดีย์อย่างนี้
ใช่
คือ
นะครับ
ใช่ครับ
มีการบูรณะการบูรณะก็คือเหมือนว่าบูรณะต่อกันไปเรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้ทำทีเดียวจบ
ไม่ได้ว่าทำทีเดียวจบมีการต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
นะฮะ อ๋อ
คือองค์พระธาตุเราสร้างตั้งแต่เริ่มแรกก็คือพศแปดเลขแปดตัว
ๆเลขแปด
อ่ะ
เดียว
ครับเลขความร่ำรวยนะเอาพูดตรงๆนะ
ใช่เลขแปดตัวเดียว
เลขแปดคือความเจริญรุ่งเรืองแล้วเลยล่ะ เอาว่าอย่างถ้าเรานึกถึง เอาที่ผมอยู่จากเซานะ
ครับ
ก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อโสธร
ใช่
แต่ถ้าเกิดผมมาที่นครพนมแต่เดิมแล้วเนี่ย ผมจะต้องนึกถึงพระธาตุพนม อันนี้พูดตรงๆนะแต่ทุกวันนี้ก็มีเพิ่มขึ้นคืออย่างที่มีพญาศรีสัตศรีสัตตนคราชเนาะเออแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอิฐที่ค่อนข้างจะมีความ
สองนาคราช ใช่
คือ
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ขออนุญาตครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้
นี่ครับ
อืม
นี่สิ
อ่าครับอันนี้คือ
พวกพวกนี้ก็ทรายเงินทรายทรายทองทรายนิลครับ
อันนี้อะไรบ้างนะครับพี่
อันนี้อะไรนะฮะ
ก็ก็คือเป็นเหมือนแร่หินดินทรายต่างๆที่
อยู่ในองค์พระธาตุ
อยู่ในองค์พระธาตุ
อ๋อ
องค์เดิมของวัดพระธาตุ
แต่ตัวนี้คือจะเป็นส่วนของอิฐอิฐแดง
อันนี้ส่วนอิฐนะครับ อันนี้คือส่วนดินพระธาตุว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนดิน
ใช่
ครับ
อันนี้เป็นส่วนทราย
ทราย
เขาเรียก
ที่
ครับ
ว่าตัวนี้เรียกอ่าทรายนิล
อันนี้ทรายนิลก็คือสีดำนะฮะ
ทรายเงิน
ครับรับ
อันนี้ทรายเงินทรายทองปะ
ครับอันนี้ทรายทอง
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ทรายทอง อันนี้ทรายเงิน นี่ครับ
ขออีกทีนะครับ
ทรายนิลครับทรายเงินทรายทองนะครับ อันนี้เป็นอิฐของ
อิฐ
อิฐ
พระธาตุพนม
ทรายนิล
ไซนิน
ทรายเงิน
ไซเงิน
แล้วก็ทรายทอง
ไซทองนะครับ
ครับ อ่ะอีกอันหนึ่ง
อันนี้
อันนี้
เอาอันนี้
อ่า อันนี้ก่อน อันนี้คือ
เนื้อเหล็กเปียก
เหล็กเปียก
เหล็กเปียกขององค์
อันนี้คือ เอาว่าเหล็กเปียกที่เขาใช้พูดกันจริง
ของ
ๆทุกวันเนี้ยอันนี้คือเหล็กเปียกแท้ๆ
ก็คืออันนี้ ใช่ครับ
แท้
ที่เอาว่านครพนมนี่เอาขอขอประวัตินิดนึงครับของเหล็กเปียกเนี่ย คือจะมีพุทธคุณบ้างเนี่ย
อ่าป้องกันฟ้า
ๆฟ้าผ่า
อ๋อตัวนี้เอง
เขาจะออกไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ยอดพระธาตุพนม
หุ้มยอด
อ๋อ หุ้มยอดหุ้มปี
เพื่อป้องกันไม่ให้ฟ้ามา
ทุกปีครับ
หุ้ม
มาลง
ลงแล้ว
ปีปี
ใช่
ทำให้
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีสายล่อล่อล่อฟ้า
จะจะถล่ม อ๋อก็คือจริง
สมัยก่อน
ๆ มันเหมือนเป็นเป็นตัวที่ป้องกันให้ไม่เกิดการอ่าเหมือนเหมือน
ใช่ ครับ
ฝาผ่าเนาะ
และอันนี้มีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
ครับ ทีนี้ผมสร้างพระผงเนี่ย ผมจะไปตะไบหรือทำยังไงดี
ตะไบก็ได้ครับ
ตะไบผง
ตะกรุดก็ได้
เป็น
ตะกรุดก็ได้
ใช่
ใช่
ทำเป็นตะกรุดก็ได้ทำเป็นตะ
รีดรีดเป็นแผ่นตะกรุดใส่
อ๋อรีดเป็นตะกรุดได้เลย เพราะว่าเขาคือเหล็กเปียกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะ
แต่เนื้อถ้ารีดแล้วปุ๊บมันพอมันบางปุ๊บมันจะออกนิ่มหน่อยอาจจะแตกได้
เหมือนตะกั่วไหมอ๋อแต่ก็ม้วนเป็นตะกรุดได้อยู่
คล้ายๆได้อยู่ได้
ได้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 
ก็เดี๋ยวอาจจะ
แต่ถ้าเกิดอ่าหลอมไม่เป็นก็
คอนเทนต์เล่นๆ
หมด
ระเหย
มันระเหยหมด
อ๋อมันละลาย
ระเหยหมดจะไม่เหมือนโลหะอื่นมันจะระเหยหมดเลย
แล้ว คือจะระเหยเร็วเร็วมาก ถ้าเกิดหลอมหลอมไม่เป็น
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อย
แนะนำแนะนำทำเป็นตะไบ
ใช่สบายดีกว่า
ก็ผมตะไบน่าจะดีกว่า
ตะไบ
ใช่
ตะไบ
ต้องนั่งตะไบเป็นผงดีกว่าเนาะอะอันนี้เหล็กเปียกนะตามนี้อะทีนี้มีถุงนี้ถุงหนึ่งเป็นผงสีขาวเลยอันนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ ครับ เป็นมวลสารของหลวงปู่กลม
มวลสารหลวงปู่กลมตั้งแต่
ใช่ครับ ที่แรกเลยครับ ยุคแรก ๆ เลย
ยุคแรก ๆ เลยก็คือจริง
ใช่ครับ
ๆ ยุคแรก ๆ เนี่ย ตอนนั้นที่ผมเข้ามาแรก ๆ ผมเคยอยากได้อยู่คือพระผงพระผงหลวงปู่กลมผมจำได้เลย
ใช่เป็นเหรียญหยดน้ำเป็นรูปหยดน้ำ
พระผงหลวงปู่กลมแต่ก็คือตอนนั้นก็หากันไม่ค่อยได้แล้วอะใช่ไหมพี่แอดใครสร้างไม่รู้
ก็นี่ไงก็มาบท
เอามาบดเป็นนี้ อ่า อันนี้คือเอาว่า พระผงเศรษฐีป่ะ
ใช่เป็นเหรียญคล้ายหยดน้ำ
คล้ายๆหยดน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าก็คือเดี๋ยวเราได้มวลสารเนี้ยก็จะไปอ่าเข้าไปในปิดตาจัมโบ้เราด้วย
อันนั้นก็รุ่นนั้นก็คือหลวงปู่คำพันธ์ก็ปลูกเสกด้วย
หลวงปู่คำพันธ์ปลุกเสกด้วยโอ้
ใช่ครับ
ก็คือหลวงปู่คำพันธ์เป็นอาจารย์ของหลวงปู่กลมเนาะหลายๆคนก็จะรู้อยู่
ใช่ใช่ครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่แอดเพิ่งควักมาสดๆร้อนๆเลย
ขออนุญาต
อยากให้บอกหน่อยครับ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะเป็นพระเก่ามาก
อันนี้คือเป็นอิฐองค์พระธาตุเดิมๆเลยครับ
อิฐพระธาตุเดิมๆมีตาวัดด้วย
ใช่ครับ อ่าตาวัดอ่าของอ่าพระอาจารย์ขออิฐพระธาตุไป แล้วไปสร้างพระให้ญาติโยม
ครับ
มางานอ่ายกช่อฟ้า
อืม ครับ
แต่ว่ากดมือได้จำนวนได้แค่ 89 องค์ กดมือ
ครับ
ที่เหลือกดไม่ได้บล็อกแตกหมด
บอกแตก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ขนาดกดมือ
ถ้ามีแปดสิบเก้าองค์
ใช่ครับ
อันนี้คือหนึ่งในแปดสิบเก้าองค์
ใช่ครับ
แล้วผมจะเอาไปเป็นมวลสารยังไงตั้งหกองค์เนี่ยมันมันเสียดายไหม
ไม่ครับผมให้เอาไปเป็นมวลสารเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็อยากจะเก็บไว้แต่ถ้าเกิดความตั้งใจของผู้ให้เป็นมวลสารเดี๋ยวเราจะต้องไปหลอมให้ท่านดูนะว่า
ครับ ครับ
หกองค์เนี้ยในในแปดสิบเก้าองค์อะจะรวมอยู่ในพระปิตารุ่นแรกจัมโบ้หนึ่งนะ
ครับ
ของหลวงปู่กลมด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปทำคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวส่งมาเก็บไว้ให้พวกเราดูด้วยนะทำทำคลิป
ได้ได้ได้ ครับ
เอ่
ด้านนี้ได้ยัง
จริงๆเป็นของแพงนะเนี่ย
ครับแล้ว
แพง
อนาคตเป็นของแพงเลยเนี่ย
ด้านนี้ได้ยัง
อันนี้ยังไม่ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวขอ
มอบให้เลย
ขอหนึ่งหนึ่งอันครับ
เอาไปหมดเลยครับเพื่อลูกน้องลูกน้องลูกทีม
อันนี้คือที่ระลึกในงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าอ๋อที่ผ่านมา
กฐิน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ เป็นรูปหลวงปู่กลม
ใช่ครับการหลวงปู่คำพันธ์ครับ
กับหลวงปู่คำพันธ์อาจารย์ท่านแล้วก็หลวงปู่กลมนะครับ ก็เอาว่าของดีเดี๋ยวไปแจกลูกน้องในโรงงานเอาไว้บูชาในรถแล้วกัน
ใช่
หรือว่าให้สำหรับ เดี๋ยวไว้ได้แจกในเพจก็ได้นะครับ อันนี้เอาไว้แจกในเพจก็ได้ เพราะว่าหลวงปู่คำพันธ์รู้อยู่แล้วว่า คนรู้จักเยอะเนาะหลวงปู่กลมก็อนาคตก็ไม่แน่นะหลวงปู่สอนนะ
มี
โอ้โห
มีสิทธิ์
ใช่ไหมครับ หลวงปู่สอนตอนแรกก็ไม่รู้จักกันนะครับ แต่พอสักพักหนึ่งนี่ทั้งประเทศครับรู้จักหมดเลย ก็วันนี้ครับผมวิทย์พระยาสุเรนทร์นะครับ ก็ขอบคุณทั้งอาจารย์แล้วก็ประธานแอดนะครับที่เอาว่าเมตตานะที่จะมอบอันนี้ไปเป็นมวลสารแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เรารวบรวมมวลสารหมด
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมก็จะบอกทีว่าจะปลุกเสกวันไหนอะไรยังไง
ได้ได้ได้
นะครับ ก็จะได้มาร่วมพิธีกัน
แล้ววันที่สามสิบเอ็ดมาคุยกับเขาป่ะ
คือวันที่สามเอ็ดเนี่ยอ่าเดี๋ยวพวกพี่ๆจะเข้ามาที่วัดแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเข้ามาอีกหรือเปล่า
นะ
เดี๋ยวขอกลับไปเคลียร์โรงงานก่อน
นะ
ไปไปเคลียร์เรื่องโรงงานก่อน
เพราะว่าวันที่ยี่แปดหลวงปู่มาพุทธาภิเษกอยู่นู่น
ที่นี่
ใช่วัดพระธาตุพรุ่งนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง
นะ ก็พรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้เนาะยังไงครูเก่ง
ใช่
หรือว่าพี่แอดทำอะไรถ่ายคลิปสั้นๆให้ผมเลยนะ
อยู่ ได้ได้ได้
โอเคครับ ก็ขอบคุณครับนะครับ
ครับดีครับครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ